สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับช่องทำกับข้าวรสชาติพอกินได้นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเมนู ห่อหมกนะครับปลาช่อนนะครับ ใส่ใบยอนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบและมาดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำความสะอาดล้างปลาช่อนกันนะครับ ปลาวันนี้ผมจะใช้เป็นปลาช่อนหนึ่งกิโลกรัมนะครับหนึ่งกิโลกรัมกับอีกหนึ่งขีดนะครับผม อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ได้หั่นมามาเป็นชิ้นแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะมาโขลกกระชายนะครับ โขลกกระชายให้ละเอียดเลยนะครับ ใส่กระชายโดยประมาณ สองขีดนะครับ หรือชอบชอบน้อยก็ใส่น้อยก็ได้นะครับ นี่ครับ โขลกไปเลยนะครับผม โขลกไปให้ละเอียดเลยนะครับสำหรับกระชายนะครับผม ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้กะทินะครับอ่าโดยประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วส่วนไอ อันเนี้ยผมซื้อมาสองกล่องแบบนี้นะครับ มีห้าร้อยมิลลิลิตรกับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ วันนี้ผมจะใช้กะทิเยอะหน่อยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไป ไปผสม เครื่องปรุงของห่อหมกนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหั่นใบยอนะครับ รอไว้เลยนะฮะ อันนี้เราก็ได้มาหั่นใบยอนะครับ นี่นะครับ ก็จะเตรียมใบยอมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หั่นใบยอใบมะกรูด เตรียมไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องอ่าพริกแกงกันนะครับทำเป็นน้ำห่อหมกนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมและวิธีทำกันครับ ส่วนปลานะครับ ผมก็ได้ทำความสะอาดล้างคลุกเคล้ากับเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปใส่รวมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาตักพริกแกงลงไปนะครับ เอามาหนึ่งทัพพีเต็มๆ อันนี้นะครับดูนะครับ อันนี้ก็โดยประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ ถ้าท่านใดชอบเผ็ดนะครับ ก็ใส่ลงไปเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะครับ อ่า นั่นแหละ ประมาณหนึ่งทัพพีกับอีกนิดนึงนะครับ ผม อ่า แล้วก็จะมาใส่กะทินะครับ กะทิชาวเกาะ กล่องใหญ่เลยครับ อันนี้ห้าร้อย ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ คือพริกแกงนะครับผมถ้าเกิดท่านใดชอบเผ็ดมากก็ใส่เพิ่มลงไปก็ได้นะครับโดยส่วนตัวผมจะใส่โดยประมาณหนึ่งทัพพีนะครับกับอีกนิดนึงนะครับ อ่ากะทิเทให้หมดเลยนะครับ กะทิผมจะเทไปก่อนห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับเดี๋ยวส่วนอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาโรยหน้านะครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลนะครับอย่างน้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำตาลเอามาดูน้ำตาลมะพร้าวนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ อ่าน้ำตาลมะพร้าวเราจะใส่โดยประมาณหนึ่งช้อนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปชิมรสนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับน้ำตาลแข็งนะฮะ นี่ครับ เราก็มาค่อยๆคนนะครับ คนไม่ให้ตัวพริกแกงเป็นก้อนนะครับผม อ่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับก็ใส่ประมาณตักช้อนเต็มๆเลยนะครับ อ่าใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตักเพิ่มลงไปอีกนิดนึงครับ อ่าโดยประมาณหนึ่งช้อนนะครับอ่าทีนี้ก็มาตอกไข่ไก่นะครับไข่ไก่ใส่สามฟองนะครับ นี่นะครับ เราตอกไข่ไก่ลงไปเลยนะครับสามฟอง อันนี้เราก็มาเกลี่ย นะครับ เอาน้ำตาลให้น้ำตาลแตกตัวให้ดีเลยนะครับ ครับทีนี้เราก็มาเติมน้ำปลานะครับ น้ำน้ำปลานะครับ อันนี้เราเราคนไปเรื่อยๆนะครับให้ น้ำตาลกับตัวพริกแกงกับ เครื่องต่างๆนะครับไข่นะครับให้แตกตัวให้เข้ากันดีเลยนะครับผม น้ำปลานะครับเราจะใส่โดยประมาณ อ่าหนึ่งครึ่งครึ่งเกือบเกือบทัพพีนะครับเดี๋ยวเทลงไปนะครับตวงลงไปนะฮะ นี่นะครับใส่ไปเลยหนึ่งทัพพีนะครับ ใส่อีกหน่อยหนึ่ง นี่นะครับใส่โดยประมาณหนึ่งทัพพีนะครับผม แล้วก็ผงปรุงรสนะครับรสดีกับชูรสนะครับ ตรงนี้ถ้าท่านใดไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอ่าผมจะตวงเป็นทัพพีนะครับแต่ใส่ไม่ต้องถึงทัพพีนะครับใส่ลงไปเลยครับ อีกครับ อ่า นี่นะครับพอแล้วครับ นี่นะครับโดยประมาณเท่านี้นะครับรสดีนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นชูรสนะครับ นี่นะครับชูรสนะครับไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ตีให้แตกตัวให้ดีเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่กระชายที่เราโขลกไว้นะครับกระชายที่เราโขลกละเอียดนะครับลงไปเลยนะครับ นี่นะครับใส่กระชายลงไปเลยครับ นี่นะครับ ตีให้น้ำพริกแกงนะครับ ให้แตกกันดีเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติของน้ำ พริกแกงนะครับ ว่าขาดเหลืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เติมลงไปเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ รสชาติได้แล้วนะครับผม อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆ ให้ ตัวพริกแกงกับตัว น้ำตาลกับ พวก ไข่นะครับ ให้แตกกันดีเลยนะครับ นี่ครับ คนไปเรื่อยๆนะครับผม ก็อย่าอย่าลืมนะครับ เพื่อนๆก็มีเป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราหั่นไว้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเอามาโรยหน้า อของห่อหมกของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปทำกระทงนะครับ กระทงห่อใบตองนะครับ กระทงใช้ใบตองทำนะครับ ผมวันนี้ แล้วก็มามาซอย พริกชี้ฟ้าแดงกับใบมะกรูดนะครับ ผม นะใบมะกรูดแล้วก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ทีนี้เราก็จะเอาเนื้อปลาลงไปนะครับ ไปหมักไว้กับ น้ำ กะทินะครับน้ำพริกแกงที่เราได้ได้ ปรุงลงไปแล้วนะครับ ก็ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยนะครับผม เนื้อปลาเราใช้อยู่ประมาณหนึ่งกิโลกรัมกับอีกหนึ่งขีดนะครับ ปลาช่อนนะครับผมวันนี้ห่อหมกปลาช่อนใส่ใบยอนะครับ อันนี้เราก็อ่านี่ครับ หมักปลาทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้เราก็คนๆให้ น้ำกะทิกับพริกแกงนะครับ เข้าไปอยู่ซึมในเนื้อปลานะครับ ตรงนี้ผมจะหมักไว้โดยประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวหลังจาก ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า ทำยังไงต่อนะครับ ระหว่างรอนี้นะครับ ผมก็จะไปเตรียม ห่อ กระทงใบตองนะครับ ที่จะเอาอันนี้ใส่ลงไปนะครับ อ่าทีนี้ตะกี้นี้ ตะกี้นี้ผมผมลืมลืมบอกเพื่อนท่านทุกท่านนะครับ ว่า อ่าขั้นตอนวิธีการปรุงนะครับ ก็ชิมชิมรสชาติให้ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรก็ค่อยใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนขั้นตอนนี้นะครับ ก็ หมักไว้ทิ้งไว้เลยนะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวมาจับเวลาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวคาวนะครับ เพราะว่าเราเติมกระชายลงไปแล้วนะครับ กระชายเพื่อที่จะดับคาวนะครับ นะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไป ไปเตรียมกระทงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปไปที่กระทงเลยนะครับ <laughs> ท่านใดดูแล้วงงนะครับ ก็สามารถ พอสคลิปนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำตามขั้นตอนวิธีการทำได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะไม่มี ขั้นตอนอะไรมากนะครับ ผมทำกินเองนะครับ รสชาติพอกินได้นะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะได้นำคลิปดีๆมานำเสนอนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็มาซอย อ่า ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปโรยหน้า ห่อหมกทีหลังนะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ ผมค่อยๆทำไปนะครับ ครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ห่อใบตองนะครับ เตรียมใบตองห่อนะครับ ก็โดยการที่เอาถ้วยทาบนะครับ ผมนะในวิธีการห่อนะครับ เดี๋ยวห่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ หนึ่งห่อก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เราได้ใช้ถ้วยนะครับ ผมทาบแล้วก็ตัดใบตองออกมานะครับ เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ใช้ นี่นะครับทำเป็นวงกลมที่ใช้อันนี้ทาบนะครับ สองอันประกบกันนะครับ ผมนะห่อ กระทงที่จะทำห่อหมกนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นใบยอนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นใบโหระพานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้รองใต้ล่างของกระทงห่อหมกของเรานะครับ ก็เราจะใส่ใบโหระพาด้วยนะครับ จะได้หอมๆนะครับ นี่ครับโหระพาที่เราใช้กันนะครับ ผม นี่นะครับ กระทงเราก็จะใช้แม็กเย็บนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ <laughs> อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ นี่นะฮะ การห่อกระทงนะครับ ก็ใช้แม็กเย็บเลยนะครับ จริงๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีเอ่อเป็นไม้กลัดนะครับ ก็ใช้ไม้กลัดก็ได้นะครับ แต่ผมใช้จะเป็นใช้แม็กนะครับ แม็กก็จะ อันตรายนิดนึง ก็ตอนเวลาแกะทานก็ต้องระวังเรื่องแม็กนิดนึงนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ที่เราทิ้งไอ้ ไว้นะครับ แต่ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็สามารถมาคนได้นะครับ จริงๆมันต้องคนให้ ให้อ่าส่วนผสมนะครับ เข้ากับเนื้อปลานะครับ ผมนะ เราก็คนไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณอ่าห้านาทีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ห่อกระทงไว้นะครับ ก็ไว้สัก สี่ห้ากระทงนะครับ แล้วแต่ทุกท่านนะครับว่าจะ ใช้กี่กระทงนะครับ แต่เบื้องต้นผมทำไปก่อนห้ากระทงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ตัวปลานะครับ ที่เราได้หมักกับ น้ำพริกแกงไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าได้เวลาครบนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลงใส่กระทงนะครับ นี่ครับ ก็ใกล้จะครบแล้วนะครับใกล้จะครบยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณอ่าสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหมักทิ้งไว้อีกสิบนาทีนะครับ ผมก็แวะมาคนหน่อยนะครับ อ่า เพื่อความกลมกล่อมนะครับ ของรสชาตินะครับ นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ เราก็จะใช้ใบยอนะครับ ลองไปที่ใต้ก้นกระทงนะครับ แบบนี้นะครับผมนะ ท่านใดชอบเยอะก็ใส่เยอะก็ได้นะครับ ใบยอนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มี สูตรอะไรที่ชัดเจนนะครับ นะครับ ก็ใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนใบโหระพานะครับ ผมขออนุญาตใช้มือจับนะครับ ง่ายๆนะครับ สะดวกไม่ได้ใส่ถุงมืออะไรนะครับ เพราะว่าทำทานเองง่าย ๆนะครับ ใบโหระพาก็ใส่ไปสัก ห้าหกใบนะครับอ่าก็ลอง อ่าลองไว้ใต้กระทงแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยตัก ตัวปลานะครับ มาใส่ในกระทงนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับครับ ก็หลังจากที่เราลอง อ่าใส่มาเลยครับ โอ้ชิ้นปลาใหญ่มากเลยนะครับ หลังจากที่เราลองเอ่อ ใบ ยอกับใบโหระพานะครับ แล้วก็จะตักพวกเนื้อปลานะครับ ลงไปนะครับ อ่า ก็กลับปริมาณเอานะครับ ครับ แล้วก็ตักน้ำลงไปในกระทงนะครับ นะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้ใช้แป้งนะครับ อ่า บางคนจะไปใช้แป้งข้าวเจ้าก็แล้วแต่นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ครับ ก็ใส่ไปก่อนนะครับ กระทงไหนเล็ก ชิ้นปลาไหนเล็กก็ใส่ไปสองก็ได้นะครับ ทำกินเองไม่ต้องซีเรียสนะครับ อ่า นี่นะครับ ผมก็จะใส่ไปสองเลยนะครับ นี่นะครับ ตักลงไปเลยนะครับผม วันนี้ช่องทำกับข้าวรสชาติพอกินได้นะครับ ก็พาทุกท่านมาทำห่อหมกไว้รับประทานกันนะครับ ก็เผื่อมีเวลามีเวลานะครับญาติพี่น้องกลับในวันสงกรานต์นะครับ หรือจะเป็นเทศกาลต่างๆนะครับ ก็มาลองทำทานกันนะครับ สูตรนี้ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ทุกกระทงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งหม้อซึ้งนึ่งนะครับ ไว้รอเลยนะครับ น้ำเดือด ให้ พล่านๆเลยนะครับ อ่าอันนี้ผมจะค่อยๆไปนึ่งก่อนนะครับ ทีละยี่สิบนาทีนะครับ เพราะว่าพอดีซึ้งของที่บ้านผมเป็นซึ้งไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็จะมาตั้งหม้อนึ่งนะครับ ไว้ยี่สิบนาทีนะครับ อันนี้ก็ครอบฝาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากห่อหมกสุกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวโรยหน้าด้วยกระชายนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวโรยหน้าด้วยกระชายนะครับ พอดี ป๋าเขาชอบทานนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ นี่นะฮะอ่า ก็ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ อันนี้เราก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอา อ่าพริกชี้ฟ้ากับ ใบ เขาเรียกใบอะไรนะฮะใบโหระพานะครับ เดี๋ยวมาโรยที่หลังนะครับ ผมตรงนี้นะครับ อ่า เราทิ้งไว้เลยนะครับยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ อันนี้เราก็ ส่วนที่เหลือนะครับที่ตะกี้นี้เรานึ่งไปสามกระทงนะครับเพราะว่าเราใช้ปลาโลกว่าก็ปลาตัวค่อนข้างใหญ่นะครับก็ใส่ได้ ไม่ ใส่ได้หลายกระทงนะครับเป็นห้ากระทงนะครับ ทำทานสองบ้านได้เลยนะครับอย่างนี้นะครับ อ่าใส่ไปเลยไม่เป็นไรแล้วก็ในนั้นก็ใส่ใส่อัดลงไปเลยนะครับ ก็เนื้อปลาที่เหลือก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่แน่นๆเลยนะครับเนื้อปลาในกระทงนะครับแล้วเราก็เอาน้ำราดเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราค่อยไปนึ่งรอบที่สองนะครับพอดีหม้อนึ่งของผมเป็นหม้อใบเล็กนะครับถ้าใครมีหม้อนึ่งใหญ่ก็สามารถไปนึ่งได้ทีเดียวเลยนะครับ อ่า ครับเดี๋ยวมาดูกันหลังจากเสร็จเสร็จนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับหน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับใส่ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวโรยด้วยอ่า นี่นะครับกระชายนะครับผมนะอ่าอันนี้เป็นท็อปปิ้งนะฮะกระชายท่านใดไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับขั้นตอนนี้ผมก็ชอบทานกระชายนะครับชอบกลิ่นกระชายก็ใส่ลงไปนะครับโรยหน้าไปเลยนะครับนี่นะครับผม เดี๋ยวไปรอนึ่งกันนะครับ ครับอันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราก็เทกะทิลงไปโรยหน้านะครับอ่า ชอบเยอะก็ใส่เยอะเลยนะครับผมใช้กะทิกล่องนะครับง่ายๆนะครับสะดวกสะดวกนะครับ ไม่ต้องขั้นตอนเยอะนะครับแล้วก็จะเอาอ่าพริกชี้ฟ้าแดงนะครับโรยหน้าไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ นำสูตรนี้ไปทำทานกันนะครับผมช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับญาติพี่น้องทำให้พ่อให้แม่ทานได้นะครับ ครับผมนั่นน่ะหล่นอันหนึ่งหยิบใส่หน่อยโอเค ครับ
ไม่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 เอาซ้อมก่อน
ก็
นะ
<laughs> ครับ
ซ้อมก่อนตะเจ้าไหม
อืมซ้อมมือ
เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ช่องทำกับข้าวรสชาติพอกินได้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าผมจะนำสิ่งดีๆมานำเสนออีกนะครับสวัสดีนะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับก็ผมใส่ใบโหระพาไปอย่างละสองสามใบนะครับอ่าใส่ลงไปเลยนะครับใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมนะอ่าก็ขออนุญาต ปิดคลิปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าผมจะนำสิ่งดีๆมานำเสนออีกนะครับสวัสดีครับขั้นตอนนี้นะครับเออผมลืมบอกไปนะครับก็ อ่านึ่งไว้อีกสักประมาณห้านาทีนะครับให้กะทิสุกนะครับ แล้วค่อยแล้วค่อยขึ้นเอาขึ้นมาได้นะครับผมนะครับ